สวัสดีครับทุกท่านครับ เนื่องในเทศกาลเข้าพรรษาปีนี้นะครับ ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านที่งดเหล้าเข้าพรรษานะครับ แต่ส่วนตัวผมปีนี้ผมไม่ได้เข้านะครับ ความจริงผมเลิกเข้าพรรษามาตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ ก็ได้คุยกับคุณภรรยานะครับ ด้วยชีวิตที่มันงวดเข้าด้วยอายุนะครับ ช่วงนี้เรามีคุณวุฒิมีวัยวุฒิพอที่จะควบคุมตัวเองได้นะครับ ก็เลยไม่เข้าดีกว่า เอาไว้ว่าเราอยากกินเราก็ควบคุมตัวเองนะครับ ส่วนถ้าไม่เป็นการเป็นงานจริงก็จะไม่ก็จะไม่กินไม่ดื่มนะครับ ผมเข้าพรรษามาประมาณสิบแปดปีนะครับ ตั้งแต่สมัยไปอยู่นาเชือกปีสี่หก สี่เจ็ดก็เริ่มเข้าพรรษานะครับ ด้วยพี่ชายที่เป็นผู้การท่านชวนก็เข้าพรรษามา แล้วก็เข้ามาจนถึงปีหกสิบสี่นะครับ หกสิบห้าก็ไม่เข้า และปีนี้ก็ไม่เข้านะครับ อย่างที่บอกครับด้วยวัยวุฒิที่เพิ่มขึ้น สามารถควบคุมตัวเองได้นะครับ แล้วก็กินเป็นงานเป็นการนะครับ ไม่ได้กินพร่ำเพรื่อนะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ ก็เพื่อสุขภาพด้วยนะครับ ส่วนถ้าใครเข้าพรรษาได้ก็ ก็ยินดีด้วยนะครับ น้องๆที่โทรมาก็ไม่มีเหตุผลอะไรครับ ก็บอกว่าถ้าพี่ไม่เข้า ผมก็จะได้มีคนเลี้ยงแค่นั้นเองครับ โอเคครับ บ๊ายบายครับ ดูแลสุขภาพนะครับ